คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang podcast นะครับวันนี้ก็เป็น episode พิเศษจริงๆมันก็ไม่ได้พิเศษหรอกเพียงแต่ว่ามันครบ50 episode พอดีวันนี้ episode ที่50นะครับก็เลย ไปชวนแขกรับเชิญทีนี้มันก็นึกไม่ออกไงเอ๊ะจะชวนใครดีอะไรเงี้ยก็เลยไปตามแบบพี่ๆน้องๆที่ว่างๆอะไรเงี้ยแล้ว ปกติก็ถ้าเป็นกลางวันก็พอจะหาได้เนาะแต่พอกลางคืนเนี่ยนี่อัดกลางคืนเนาะก็จะหาไม่ค่อยได้ครับแต่พอดีว่ามีอยู่คนนึงกลางคืนเนี่ยขอให้บอกเขาจะว่าง <laughs> ว่างจากภารกิจต่างๆแล้วก็จะแวะเวียนมาหาเรานะวันนี้เป็นครั้งที่3แล้วที่เขากลับมานะครับอ่ะขอเสียงแขกรับเชิญหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคนแหมเรากลายเป็นคนกลางคืนไปเลยอ่ะ
นะครับคุณทรัพย์นะครับคุณทวรัตน์เขากลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มา ร่วมกัน celebrate episode 50นะฮะ50ของเรานะ แล้วก็
อ่ะ
ความพิเศษอ่ะจริงๆแล้ว มันพิเศษกว่าเทปอื่นด้วยนะเพราะว่า ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะคุยอะไรกันนะ <laughs> นะครับเพราะว่า
เป็นแบบสดมากจริง
เพราะคุณทรัพย์ก็บอกว่าเขาเตรียมมา นี่คนจัดยังไม่รู้เลยว่า <laughs> แขกรับเชิญเตรียมเรื่องอะไรมาแต่ไม่ว่าเขาจะคุยเรื่องอะไรนะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเราจะคุยกับเขาครับ อ่ะงั้นให้คุณทรัพย์ไหนลองว่ามาซิวันนี้ไหนๆก็เป็น episode 50คุณทรัพย์มีอะไรมาฝากมั่ง
ๆโอเคเป็น episode ที่50ก็จะแบบพิเศษนิดนึงคือ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบเนี้ย เราแอบรู้สึกได้ว่าคนรอบตัวก็จะมีหลายสภาวะจิตใจมากบางคนก็จะรู้สึกเศร้าหดหู่ดูข่าวเยอะเสพข่าวเยอะบางคนก็จะแบบอยากไปเที่ยวบางคนก็จะแบบโอ๊ยเบื่ออยู่บ้านอะไรเงี้ยคือวันนี้เรามี เขาเรียกว่าอะไรเทคนิคดีๆที่อยากจะมานำเสนอให้ ช่วงเวลาที่คนอยู่บ้าน work from home หรือแบบบางคนกักตัวอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกดีกับ สถานการณ์ในปัจจุบันมากขึ้นให้แบบสภาวะจิตใจเราแบบ สงบหรือคงที่อย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างที่มาแนะนำที่ทำให้ทุกคน อยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขมากขึ้น
อ๋อคือมันเครียดเนาะคือตอนเนี้ย
ใช่มันคือแบบเราเพราะเราก็เป็นนะไม่ใช่แค่แบบ แค่มองเห็นคนรอบข้างเนี่ยตัวเราเองเราก็รู้สึกว่ามันมีภาวะของความเครียดนะ
เหมือนถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แบบไปเสี่ยงหรือว่าต้องกังวลเกี่ยวกับการติดเชื้อแต่การอยู่บ้านเฉยๆ แล้ว งานก็ต้องทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรถูลู่ถูกังไปอ่ะเพราะว่ามันก็มีความไม่พร้อมหลายอย่าง นะแล้วไหนจะแบบ
อ่าฮะ
ความอึดอัดที่ต้องอยู่ในบ้านตลอดเวลาทั้งวันอะไรเงี้ยออกไปเที่ยวก็ไม่ได้ไปที่ไหนมันก็ปิดเนาะมันก็สะสม
อืมจริง ไม่เจอใคร
เจอก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่ากังวลอีกเอาคนนอกเจอคนนอกบ้านเอ๊ะ จะติดเชื้อไหมอะไรอย่างนี้เอองั้นวันนี้แสดงว่า
ใช่ กังวลแบบออกนอกบ้านปุ๊บกลับมาก็คือเจ็บคออย่างเงี้ยคือกังวลละ
พอไอนี่มโนแล้วเฮ้ยฉันจะใช่ไหมสวอปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คว้ายามากินตลอดอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยิ่งมีไอชุดตรวจซื้อเองได้เนาะเดี๋ยวคงแทงทั้งวันน่ะ
ไม่กล้าแต่แบบนี้ไม่กล้านะเพราะแบบมัน กลัวแทงไปไม่ถูกไง
แทงไม่คือแทงเข้าจมูกอะนะแทงไม่ถูก
ไหลขึ้นไปสมอง
อ๋อกลัวหลุดเข้าไป <laughs> แล้วต้องไปล้วงออกมาโอ้ยพูดไป
โอ้ย
เอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าวันนี้ก็จะมีเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการทำตัวเองให้ไม่เครียดใช่ไหมในช่วงกักตัวช่วง
ใช่ใช่
ตอนนี้อ่ะมันเป็นยังไงไหนลองยกตัวอย่างสิ
อ่ะยกตัวอย่างข้อแรกคือหนึ่งถ้าสมมุติเราว่างเว้นจากการทำงานเนอะเราก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นเพราะว่าเราอ่ะไม่ต้องเดินทางอยู่บนท้องถนนแล้วสิ่งแรกที่อยากจะแนะนำทุกคนเลยคือเราต้องแบ่งช่วงเวลาเพื่อออกกำลังกายคืออย่างน้อยเราต้องแบบยืดเส้นยืดสายไม่ให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรขาแข้งเราตึงอ่ะเพราะว่าการออกกำลังกายให้ร่างกายเราแบบ ได้ยืดหยุ่นนิดนึงหรือแบบมีเหงื่อสักเล็กน้อยสัก20-30 นาทีเนี่ยมันทำให้เราสดชื่นขึ้นนะมันทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่เครียดเราได้ปลดปล่อยมันช่วยได้อยากให้ทุกคนลอง
อ๋อ ออกกำลังกายแล้วคุณซับออกยังไง
แล้วก็
อยู่บ้านเนี่ย
ยืดเหยียดปกติเลยแบบเหมือนโยคะยืดเส้นยืดสายอะไรแบบเนี้ยแล้วคือ
แต่ว่าเขา รณรงค์กันไม่ให้เหยียดไม่ใช่หรอ
ทำไมอ่ะ
บูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
คนละเหยียดกัน
<laughs> กองต้องส่งนะถือว่ากองต้องส่ง
ตึงตึงโป๊ะ
อันนี้คือยืดเหยียดถูกไหมอ่า
ใช่ยืดเหยียดแล้วคือแบบเดี๋ยวเนี้ยคลิปวิดีโอหรือว่าแบบ พวกที่แชร์เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายอย่างเงี้ย ใน YouTube อะคือเยอะมากแล้วคนก็จะมาสอนกันเยอะมากว่าแบบไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่เยอะนะแค่เสื่อโยคะผืนเดียวคุณก็ยืดเหยียดออกกำลังกายได้อะไรแบบเนี้ยเออก็อยากให้ทำมันก็เป็นวิธีการรีแลกซ์อีกอย่างหนึ่ง
เออ โอ้ อ๋อ ยืดเหยียดนี่ก็คือไม่ต้องใช้ที่เยอะคือเราอยู่กับที่แต่ว่าเราก็ยืดแขนไปมาระยะแขนขาก็คงไม่เกินสักเมตรกว่าๆ2 เมตร ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ว่า ผมว่ามีคนหนึ่งที่ทำไม่ได้
ใคร
พี่น้อยวงพลู
ทำไมหรอ
เพราะเขาใช้พื้นที่เยอะ เวลาผมเห็นเวลาเขาออกคอนเสิร์ต ต้องมีสัก3 เอเคอร์ให้แก
ไปถึงพี่น้อยวงภูได้ไงเนี่ย
พี่น้อยก็จะวิ่งไปทั่วเลยเพราะงั้นถ้าพี่น้อยยืดเหยียดเนี่ย ไอเสื่อผืนเดียวน่าจะไม่พอพี่น้อย
พี่น้อยน่าจะลื่นตั้งแต่ก้าวแรกแล้วแหละใช่ยืดเหยียดบนเสื่อ
พี่น้อยต้องวิ่ง เอออ่ะกลับมาอ่ะ ไปหาเขาทำไมอ่ะแล้วออกกำลังกายคือสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำแล้ววันหนึ่งที่ทำบ่อยไหมคุณซับทำบ่อยไหม
ใช่ ก็หลังเลิกงานนะแต่ก็แบบอ่ะไม่ต้องมากเลย15 นาที20 นาที ยกแข้งยกขาแบบปวดเมื่อยหันคออะไรก็ว่าไปคือแบบ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วจะบอกว่ามนุษย์ถูกออกแบบมาให้เราต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคือการที่เรานั่งอยู่ทำงานนานๆเงี้ย เหมือนร่างกายเรามันไม่โฟนะมันเครียดจริง
อ๋อคุณซับเลิกงานกี่โมง
ๆ6 โมงค่ะ
อ๋อก็ออกกำลังกายต่อเลย
ก็เดินเหินออกกำลังกายใช่10 20 นาทียืดยืดไปเถอะได้ทำอะไรให้มันแบบเคลื่อนไหวบ้าง
อ๋อ ไม่อันนี้ถามเผื่อบางคนนะ
ทำไมดูเวลาแม่งเริ่มน้อยลง
ถามเผื่อบางคนเนี่ยเลิกงานสี่ทุ่มครึ่ง
ก็ยังยืดเหยียดได้ตอนนอนไงมันก็จะมีท่าที่แบบอยู่บนเตียงยืดขาหดขาอะไรก็ว่าไป
ก็หลับอยู่ที่โต๊ะทำงานนั่นแล้วยังไม่ทันยืดเหยียดเลยเข้านอนเลย ปิดคอมเข้านอน
ไหลเป็นแมวลงเก้าอี้เลย
เออแต่ไม่ดีนะคือจริงๆแล้วควรจะต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสม
ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะพูดตอนอ่ะพูดต่อเลยก็ได้ คือจริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรเหมือนก่อนที่เราจะนอนเงี้ยมีคนก็บอกว่าเราควรจะแบบ shutdown ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการดูมือถือการดูทีวีหรือการฟังเพลงเงี้ยคืออย่างน้อยเราควรจะมีเวลาว่างๆอ่ะสักครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงก่อนนอนเพื่อทำจิตใจให้สงบนะ
อ่าฮะ
หรือจะเป็นอ่านหนังสือเบาๆอะไรเงี้ยก็ได้ก่อนที่เราจะเข้านอนเพื่อลดสภาวะความเครียดในร่างกายเพราะว่าทั้งวันเนี่ย
อืม
ยอมรับเลยนะว่าเวลา work from home หรือว่า เราอยู่ที่บ้านเงี้ยบางคนก็คือจะติดมือถือมากเนาะตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยเราก็จับมือถือละ ทั้งวันเราก็ต้องโฟกัสอยู่กับมือถือโฟกัสอยู่กับงานเนี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราอ่ะได้วางพวก
อ่าอ่า
เทคโนโลยีพวกนี้หรือว่าแบบการติดต่อสื่อสารนะลงบ้างอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงก่อนนอนนะมันทำให้เรารู้สึกแบบสงบผ่อนคลาย
อืมอันนี้ปกติก่อนนอนนี่โทรศัพท์อยู่บนเตียงไหม
ไม่นะจะเอาวางไว้แบบใกล้ๆแบบที่ชาร์จเลยอะ
อ๋อ แต่บางคนเขาก็จะแบบเหมือนที่ชาร์จก็อยู่บนหัวเตียงอ่ะ ก็
ไม่ดีเขาบอกว่าเอาวางไว้ใกล้ๆหัวเตียงไม่ดีมันจะมีคลื่น
อ๋อมีคลื่นอ๋อ แล้วไงคลื่นจะเข้าหัวเงี้ยเหรอ
จริงบางก็ไม่รู้ ใช่แล้วก็จะเต้นทั้งคืนจะบ้าเหรอ
คลื่นอะไรวะ นี่
คนละคืนแล้วเนี่ย
ก็คือกำลังหมายถึงว่า
อ่ะ
เราควรจะเหมือนทำสมาธิก่อนนอน คือให้ทำตัวเองให้พร้อม
ใช่
ไม่ใช่เล่นโทรศัพท์จนหลับไปว่างั้น
ใช่ ก็มีบางคนที่โทรศัพท์ตกใส่ดั้งเลยนะ
เออใช่
ตกใส่ตาตกใส่หน้า
เออ
ทุกคนต้องเคยคิดว่า
เขาก็เลยแก้ไขไง เออ
อืม
ไม่ใช่แก้ไขด้วยการ
ด้วยการตะแคงนอนเล่นแทน
ไม่ ได้โทรศัพท์นะด้วยการซื้อไอ้ก้านจับมาติด คราวนี้โทรศัพท์ก็ไม่ตกใส่หน้าแล้ว
โอ้
อ่า แต่ก็
จ้าแต่ตาพังนะ
ใช่ถ้าปิดไฟเล่นโทรศัพท์นี่อันตรายนะ
ใช่
เออ
คือ
ต้องเปิดไฟ
คิดว่าบางคนน่าจะเคยเป็นเช่นแบบเหมือนเวลาเราหลับตาแล้วจะรู้สึกแบบอย่างเหมือนยังมีภาพกระพริบอะ มีไฟกระพริบอะ
อ่า อันนั้นระย
อย่างนั้นคือรู้ใช่รู้ไว้เลยว่าแบบตาเริ่มไปแล้ว
ะยาวจะไม่ดีเนาะ
ใช่ใช่อันตรายมาก
เออเออเป็นต้อเป็นอะไรอย่างนี้
ใช่เลย
อันนั้นก็คือเรื่องที่สองใช่ไหมก็คือ
ใช
พยายาม่ห่างจากเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ
อันแรกเมื่อกี้ออกกำลังกาย อ่า
อ่ะฮะ
อันที่สองห่างเทคโนโลยีแล้วมีอีกไหมอันที่สามมีไหม
มีอันที่สามเนี่ยจะรู้แบบเป็นอะไรที่แบบเพิ่มความสุขทางใจให้มากให้กับเรามากๆเลยนะเพราะว่า มันคือเรื่องของการแบ่งปันก็คือ
อ่าฮะ
ในสภาวะแวดล้อมแบบเนี้ยสถานการณ์แบบเนี้ยมองไปทางไหนทุกคนก็รู้สึกว่าเออหดหู่เศร้านู่นนี่นั่นคืออย่างน้อยอ่ะเราอะอยู่ที่บ้านกักตัวใช่ปะ
ครับ
เราอาจจะช่วยเหลือสังคมได้นะเช่นเราอาจจะมีการบริจาคช่วยเหลือมูลนิธินู้นมูลนิธินี้อย่างเงี้ยหรือง่ายๆก็คือมั่นใจว่าทุกคนน่ะต้องสั่งอาหารกินกับพวก Delivery
อ่าอ่าอ่า
เออ ยังไงดีอะแนะนำอย่างนี้
มีหลายเจ้าช่วงนี้มีหลายเจ้า
ใช่หลายเจ้าแน่นอนแล้วก็แบบโปรโมชั่นส่งฟรีส่งถูกลดราคาอะไรต่างๆนานาแต่คือวันนี้เลยสดๆร้อนๆมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมัน happy กับเรามากเรา ได้เป็นผู้ให้ก็คือ
อ่ะยังไงยังไง
สั่งอาหาร จาก Delivery เจ้าหนึ่งซึ่งตอนนี้เขามีบริการส่งฟรี
อ๋อ
ไม่พูดชื่อนะเดี๋ยวโฆษณาเข้า
สีม่วงม่วงอ่าอ่าอ่า
สีม่วงสีม่วง
เออเออเออ
แต่ใช่ป่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราสั่งอาหารร้านที่ค่อนข้างไกลอะเนอะเพราะเราอะอยากกินร้านนั้นอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่เขามาส่งให้เราแบบ ไม่ได้ค่าคือได้ค่าส่งแหละจากธนาคารสีม่วงแห่งหนึ่งทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขามาไกลอะเราอยากมีอะไรตอบแทนให้เขาอย่างเงี้ย
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็เลยให้ น้ำเขาแบบเย็นๆน้ำผลไม้อะไรเงี้ยกับน้ำดื่มไปขวดนึงแล้วแบบแต่สิ่งที่คาดหวังอะไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะแบบ
อ๋อ
ดีใจหรืออะไรยังไงนะคือเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้พี่เขากินน้ำเย็นๆแบบชื่นใจมา
อ่า
ไกลๆเนาะเหนื่อยๆร้อนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรายื่นถุงน้ำไปให้พี่เขาบอกพี่คะอันนี้หนูให้อย่างเงี้ยคือหน้าตาเขาแบบเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นอะที่ตาเขาเป็นประกายมากเราอะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
เชื่อป่าวว่าเราเห็นแค่นั้นมันคืออิ่มเอม
รู้สึกอิ่มเอม
รู้สึกอิ่มเอมคืออาหารที่ถืออยู่ในมือเนี่ยไม่กินก็ได้อะ
ยังไม่ได้กินเลย เออ
ใช่จริงคือแบบเฮ้ยแม่ง
จุกเลยตอนนี้
happy มากใช่
อ่า
คือเราอะแล้วก็มี อีกอย่างหนึ่งเลยนะที่แบบอยากให้ทุกคนลองทำก็คือ ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ารถขยะเนี่ยจะมาวันไหน
อ่าฮะอ่าฮะ
ประมาณกี่โมงเนอะ
อ่า
ใช่ สิ่งหนึ่งที่เราแบบรู้สึกว่า ช่วงเนี้ยพี่รถขยะอาจจะต้องทำงานหนักมากเพราะว่าทุกคนนะอยู่บ้าน work from home กันเยอะเราก็จะมีขยะภายในบ้านเยอะแยะอะไรเงี้ย
เออ
ถ้า ไม่เหนือบากกว่าแรงอะ เราว่าแบบน้ำจิตน้ำใจให้น้ำพี่รถขยะอย่างเงี้ยให้น้ำดื่มนะรถขยะ
อ่าฮะ
แบบไปทานอะไรเงี้ยแบบเขา happy มากเลยนะแต่ตัวเราเองอะเราก็จะรู้สึกว่าเรามีการแบ่งปันเราอิ่มเอมใจ เป็นอะไรที่แบบ
อ๋อ
เราทำบ่อยมาก
อ่าอ่ามันเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่ามันได้ผลกับ่ความรู้สึก
ใช ใช่มันโอเคอะ
อ๋อ ดีดีดีอนุโมทนาเลย นี่วันก่อนนะ
สาธุนะจ๊ะ
วันก่อนก็อยากทำมั่งไงก็เราก็โทรไปแบบเหมือนไม่ใช่โทรก็ใช้แอปสั่งอาหารใช่ป่ะเราก็สั่งอาหารไปเสร็จแล้วเราก็เรามีน้ำใจไงเราอยากจะช่วยแบบไรเดอร์บ้างอะไรเงี้ยอยากให้เขาได้กินอาหารดีๆใช่ปะเราก็เลยบอกว่าอ่า
อะไรนะ อ่ะฮะ อือฮึ
สั่งร้านนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาแล้วเนี่ยพี่ไม่ต้องมาส่งผมนะพี่เอาไปเลยอะไรอย่างนี้เออ
อุ้ยน่ารัก
แต่ว่าอันนั้นน่ะพี่อ่ะผม ตกลงจะเรียกตัวเองว่าพี่หรือผมยังงงไปหมดละ แต่ว่าพอดีตอนนั้นน่ะไอตัว e-wallet มันตังหมดก็เลย จะจ่ายเป็นเงินสดเขาก็เลยถามว่าพี่ครับแล้ว จ่ายเงินยังไงครับ พี่ก็เลยบอกเขาไปว่าบอกไรเดอร์บอกว่าอ๋อพี่จ่ายไปเลยครับ
เดี๋ยวสิ
คือเราซื้ออาหารให้เขาไงแต่เราไม่มีโอกาสจ่ายให้เขาเพราะว่าเงินใน
ยังไงเนี่ย
wallet หมดจริงๆอ่ะเราจะจ่ายเงินสดทีนี้ก็เลยบอกเอาพี่ไปเอาอาหารแล้วพี่เอาไปเลยนะครับไม่ต้องมาส่งผมส่วนตังค์พี่ก็จ่ายไปเลยครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว แล้วเขาอยากกินไหมถามเขาหรือยัง
เขาก็อึ้งๆไปสงสัยจะ report พี่ไปแล้ว
ใจร้ายตอนแรกจะชมว่าเอ้ยน่ารักอะไรเงี้ยขอเอาคำพูดฉันกลับคืนมา
แซวเล่นแซวเล่นไม่ได้ทำจริง มุกมุก
อ๋อ
เออ
เป็นมุกใช่ไหมเอาเสมือนเลยนี่จงใจเลยนะ
บ้าใครจะกล้าทำ <laughs> สั่งอาหารให้เขาแล้วก็ให้เขาจ่ายตังค์แล้วก็ให้ตังค์เขาไปด้วยเหมือนมีคนซื้ออาหารให้แล้วแบบไม่ได้ถามอ่ะ
ก็
เอ้ย
ถ้าเป็นจริงนะแล้วฉันเป็นเขานะฉันบอกตรงๆเลยว่าจะขับรถมาเอาเงินหน้าบ้านเธอ
อ่ะกลับมาสองสามเรื่องละเรื่องแรกออกกำลังกายเรื่องที่สองพยายามแบ่งเวลาให้กับเทคโนโลยีกับเวลาชีวิตปกติบ้างโดยเฉพาะก่อนนอนสามคือ
ครับ
พยายามทำเขาเรียกว่าอะไรทำเรื่องดีๆให้กับคนอื่นใช่ไหมเมื่อกี้มีอีกไหมมีอีกไหม
อืม อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คืออยากให้เรา ตั้ง mission หรือว่าเป้าหมายสั้นๆว่าการที่เราจะแบบ
เออ
work from home ในระยะเวลาแบบ เออเดือนหนึ่งหรือ2 เดือนอย่างเงี้ยเนื่องจากเรามีเวลามากขึ้นเนาะ เราไม่ต้องเดินทางอยู่บนท้องถนนแล้ววันหนึ่งเราอาจจะว่างเพิ่มขึ้น4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราอาจจะตั้ง
เออ
mission เล็กๆสักอันหนึ่งเช่น ภายในอาทิตย์นี้ฉันจะจัดครัวใหม่
อ่าฮะ
หรือภายในอาทิตย์นี้ฉันจะจัดตู้รองเท้าใหม่อะไรแบบนี้คือแบบ
อ๋อ
เหมือนให้เราหาอะไรทำกับตัวเองเราจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเครียดหรือแบบ ว่นเวอร์ว่าแบบ เบื่อไม่มีอะไรทำอยู่บ้านเซ็งๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
หากิจกรรมพวกเนี้ยทำมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เราได้มี activity อะไรแบบ มันไม่แบบไม่ว่างอ่ะ
อ่าอ่า คือ หลังๆแค่เห็นหลายคนนะคือปกติก็ทิ้งบ้านทิ้งช่องไงกลับไปทำงานแต่เช้ากลับมาก็ดึกตอนนี้หลายคนกลายเป็นนักแต่งบ้านไปแล้ว
อืม
เพราะว่า
จริง
อยู่บ้านทั้งวัน
นักแต่งบ้านนักทำอาหารนักวาด
เออ
รูปเนี้ย
เออ
เราเห็นเยอะมากเลยนะ
นั่นน่ะสิงานเขาไม่ทำผมไม่รู้
เขาทำตอนเลิกงานสิ
อ๋อทำเหมือนกันใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อ ก็แต่ว่าคือเขา คือก็แบบไอ้ปกติทำงานประจำแต่พออยู่บ้านทำไมแต่งบ้านเยอะจังวะอ้าวแล้วงานได้ทำหรือเปล่า ก็ทำ
เขาทำตอนเลิกงาน
อ่าแต่มันเหมือนกับว่าเราก็เห็นแบบเห็นความแบบเห็นโอกาสในการที่เราจะทำให้บ้านสวยไงเพราะปกติเราไม่เคยเห็นบ้านตัวเองเลย ใช่ไหม
จริงจริงมันคล้ายๆกับว่าเราจะได้เห็นมุมที่เราไม่เคยเห็นของบ้านมาก่อนด้วยนะบางทีแบบการที่เราอยู่กับอะไรนานๆเงี้ยมันทำให้เรา ได้ใช้เวลาไม่ว่าจะเป็นการมองหรือการแบบอยู่กับตัวเอง
อ่าฮะ
หรือแบบการเห็นความสำคัญของสิ่งนั้นๆเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋ออ่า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 
อืม
ก็ดีก็ดีแล้วนี่ทำอะไรมั่งหลังจากช่วง work from home นี่เรามีอะไรงอกมามั่งที่บ้านเนี่ย
ทำกับข้าว
อ่าทำกับข้าวเห็นมีอะไรนะมีเป็นแฮชแท็กด้วยใช่ไหม
แล้วจะบอกว่าการ
หมีหมีอะไรสักอย่างป่ะ
#cooking me by submarine ค่ะไปตามกันได้นะคะ
เออ
ขายของ
Cooking Me by Submarine
แล้วจะบอกว่า ใช่ จะบอกว่าการทำกับข้าวเนี่ย นอกจากทำให้คนอื่นอยากกินแล้วนะ
อ่าฮะ
เรา happy มากกับการเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนหันมาทำกับข้าวกินเอง
เป็นยังไงอ่ะ
คืออย่างวันนี้สดร้อนๆเลยก็คือ มีพี่คนนึงเขาเห็นเราทำซุปเห็ดใช่ปะ
อ่าฮะ
กินกับขนมปัง feeling แบบขนมปังเหมือน toast ของ Sizzler อย่างเงี้ย พี่เขาก็แบบเฮ้ยอยากกินบ้างเขาก็ไปทำอะไรเงี้ยเขาก็มาแบบ tag ใน IG เราบอกว่า ขอบคุณที่เราเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอยากทำกับข้าวกินเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงคือแบบ เราอะทำกินเราก็อร่อยของเราเนอะเวลามีคนมาชมว่าเฮ้ยกับข้าวน่ากินเนี่ยแค่นี้เราก็ดีใจละแต่แบบการที่เราเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแล้วเขามีความสุขอะ
อ่าฮะ
เหมือนแบบอิ่มเอมอีกแล้วอะแบบ
อิ่มเอมอีกแล้วอ๋อเป็นคนอิ่มเอมอิ่มเอมง่ายเนาะ
เหมือนได้ เหมือนได้บุญ
แต่
จริงคือแบบเนี่ยคือเฮ้ยพี่แนวพูดดีมากเลยนะคำว่าอิ่มเอมง่ายอะ
ทำไมอ่ะ
คือเราอะจะบอกคนรอบตัวตลอดเวลาว่า อยากให้หาความสุขจากสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวอะไรก็ได้ที่มันแบบ เล็กๆน้อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความสุขอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้เราแบบมีพลัง
อ๋อ
กับการใช้ชีวิตต่อไปบนโลกนี้ได้อย่างง่ายดาย
อืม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 ก็คืออย่าทำให้มันยากแบบหาแบบให้มันรู้สึกดีง่ายๆหน่อย
เออ ใช่ ใช
รู้สึกมีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันบางทีก็จะดูไม่ใช่เรื่องที่จะมานั่งแบบ
่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมากใช่
เออผ่านจะผ่านไปก็ได้แต่เราเลือกที่จะมองมันนานๆแล้วก็รู้สึกดีไปกับมัน
ใช่
อะไรอย่างนี้เนาะ
เนี่ยอย่างการแบ่งปันเราให้น้ำดื่มที่ลดขยะแค่เนี้ยเราก็มีความสุขแล้วเห็นป่ะมันไม่ได้ดูแบบเฮ้ยเราต้องยิ่ง
เออ
ใหญ่อะไรยังไงมากมายไง
เออ แต่เดี๋ยวนะ ตกลงวันนี้ทำกับข้าวกินเองหรือว่าไปสั่งเขากันแน่เนี่ย ทำไม
วันนี้ไปสั่งเขา
ทำไมมันหลายอย่างจากวันเนี้ย เป็นแรงบันดาลใจด้วยสั่งกับข้าวด้วยอะไรอย่างนี้จะให้น้ำเขาด้วยอะไร
วันนี้ไปสั่งเขา ก็วันหนึ่งไปตั้งหลายชั่วโมงเราก็ทำอะไรได้หลายอย่างสิ
อ๋อแต่วันนี้วันทำงานไม่ใช่เหรอ
แล้วตอนกลางวันเรากินกับข้าวสั่งไงตอนเย็นแล้วก็พี่รถขยะมาตอนกลางวันก็เอา
อ๋อ อ่ะโอเครอดรอดรอด
น้ำให้พี่รถขยะตอนกลางวัน
อ่า อ่าเจ้านายซับมาฟังนะครับซับยังแบ่งเวลาได้อยู่ครับไม่ต้องห่วง
นี่จะ เนี่ย เนี่ยแหละที่กลัว
งานยังทำอยู่งานยังทำอยู่เนาะอ่าโอเค นะ ก็ อ่ะ
ค่ะ
ก็เป็นทั้งหมดกี่อย่างแล้วเนี่ยสี่หัวข้อใช่ไหมใน
สี่อย่างแล้วใช่ค่ะ
มีอาจจะทวนหน่อยนะมีออกกำลังกาย มีเรื่องของ
อือฮึ
แบ่งเวลาดิจิตอล น้อยๆเล่นโทรศัพท์น้อยๆหน่อยมีสมาธิในการก่อนนอน
อ่าฮะ ใช่
แล้วก็
ใช่แล้ว
อันที่สามคือพยายามทำให้คนอื่นมีความสุข อ่า
ใช่แบ่งปัน
อันที่สี่ก็คือพยายามหาอะไรรอบๆตัว ทำให้มันสบายอกสบายใจเนาะ
อือฮึ ใช
เรื่องในบ้านสี่อย่างมีอีกไหมมีอีกไหม
่ หมดแล้ว
เตรียมมาสี่อย่างแค่สี่อย่างนี้ก็ดูชีวิตก็มีอะไรทำแล้วแหละ
เออมันก็มีอะไรทำแล้วใช่คือแบบ มันไม่ใช่หนึ่งวันที่จะผ่านไปแบบ เฮ้ยฉันเบื่อฉันเซ็งฉันเหงาอะไรเงี้ยแบบไม่เอาเราเป็นอย่างนั้นแหละเรารู้สึกว่าตัวเองมีสภาวะแบบนั้นแต่คือที่ออกมาพูดกับพี่แนวใน EP เนี้ยคือเราอยากบูสต์อัพทุกคนให้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันไม่ได้เบื่อเซ็งจะตายอะไรขนาดนั้นคือสถานการณ์แบบนี้คือ นอกจากเราจะปรับตัวแล้วเราต้องปรับใจด้วยคือยอมรับกับมันเถอะว่ามันเป็นสถานการณ์วิกฤตแบบที่เราต้องอยู่กับมันไปให้ได้อ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โหวันนี้คำคมเยอะมาก ข้อคิดจากซับ
แบบพังฟูอ่ะ
อื้อหือนี่คือไม่ได้คุยกันนานเนาะก็ มาทีก็
ใช่นี่คือเราไม่ได้คุยกันนานจริงๆตะกี้ยังบอกกับพี่แนวอยู่เลยว่าเฮ้ยพี่แนวเหมือนเราไม่ได้คุยกันนานอ่ะ
เตรียมคำคมมาใจเยอะเลย อืม ก็ด้วยแหละด้วยเพราะ ก็ด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรเนาะเราก็มีหลายอย่างที่ต้องคิดต้องอะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลองมาคุยกันดีๆหรือว่าหลายๆคนนะลองคุยกับรอบๆตัวมันก็จะเจอแบบความสบายอกสบายใจได้ไม่ยาก
จริง
อืม กับเพื่อนกับพี่กับอะไรก็ว่ากันไป
แล้วมันก็ แล้วคืออีกอย่างนึงเราก็ทำรู้เราก็รู้สึกว่าสถานการณ์แบบนี้มันทำให้เราได้แบบ ได้มีเวลาหรือแบบ หวนนึกถึงคนหรือเพื่อนเก่าๆที่เราไม่ค่อยได้คุยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
บางทีก็จะแบบเขาก็จะทักแชทมาเป็นไงบ้างแบบสบายดีเปล่าฉีดวัคซีนยังวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็จะเป็น
เออเออเป็นคำทักในช่วงนี้เนาะฉีดวัคซีนหรือยัง
คำที่แบบเป็นการทักทายกันในช่วงนี้ใช่ใช่
เออ
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเหมือน มันก็เป็นความห่วงใย จากคนที่แบบเราอาจจะไม่ได้คุยกับเขาทุกวันหรือแบบไม่ได้เจอเขาบ่อยๆอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกนะ
ใช่ใช่ไหม อืม
แค่นี้เห็นไหมก็ดูมีความสุขได้แล้วเนี่ย
อืม ดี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 เท่าที่ฟังก็ซับก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะหาความสุขใส่ตัวเก่งอะนะ
จริงคือเขาเรียกว่าอะไรเราพยายาม รู้จัก สังเกตอารมณ์ตัวเองมากกว่าคือถามว่า
อ่าฮะ
มันไม่ได้มีความสุขแบบแฮปปี้ตลอดแบบสดใสนะแต่คือเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้ตัวเองแล้วแหละว่าตอนนี้เราเป็นสภาวะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมก็อย่าให้มันซับซ้อนมากในความสุขเนี่ย หรืออย่าต้องไปแบบลงทุนลงแรงอะไรมาก คือบางคนโอ้ย่แทบตายกว่าจะได้ความสุขมาสักอย่างหนึ่ง
ใช
อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วความสุขแค่นั่งนึกอะไรแป๊บๆบางทีเรื่องที่เราคิดก็ทำให้เรามีความสุขได้แล้ว
เห็นด้วย
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
ใช่เลย
โอเคโอเควันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆเลยสมกับเป็น episode 50
เย่เย่
นะแล้วก็น่าจะเป็นกำลังใจให้หลายๆคนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำอย่างที่คุณซับบอก แล้วคิดว่าทำไหวคิดว่าอยากจะลองทำ อย่าอยากจะลองทำครับลองทำเลยเนาะการออกกำลังกายแบ่งเวลาชีวิตส่วนตัวกับงาน
ใช่
สร้างความสุขให้คนรอบข้างแล้วก็ บริหารจัดการหางานอดิเรกเล็กๆเพื่อสร้างเป้าหมายเมื่อกี้ใช้คำว่าอะไรนะ mission เหรอใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
mission เล็กๆที่มันเอาชนะไม่ยากอ่ะในแบบไม่ต้องลำบากมากอ่ะเช่นเก็บห้องอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
จัดตู้เก็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้มันสำเร็จเราจะเจอความสุขง่ายๆแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
อืม ใช่
โอเค
ใช่เลยค่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทรัพย์นะครับมาเป็นครั้งที่3แล้ว ก็
ขอบคุณพี่แนวด้วยนะคะที่เชิญ
และนี่ก็เป็นนัดล่วงหน้าเลยนะปุบปับปุบปับก็คอลกันเลยนะ ง่ายๆอย่างนี้แหละ
นัดตอนสองทุ่มนัดตอนสองทุ่มบอกว่า5
เออ
ทุ่มเลยนะ
เออง่ายๆอย่างนี้เลยไปนะครับผมโอเคก็สมควรแก่เวลาขอบคุณคุณทรัพย์อีกครั้งนะเดี๋ยวมีโอกาสเราจะได้มาคุยกันอีกในหัวข้อต่างๆนานา หรือ
ได้เลยค่ะไว้เจอกันหลังโควิดพี่แนว
ลองไปถาม ลองไปถามแฟนคลับดูที่เขาฟังเขาอยากให้ทรัพย์พูดเรื่องอะไรเดี๋ยวมาคุยได้เลย
มันมีอยู่แล้วจริงๆอ่ะมีคนบิวมานานมากว่าแบบอยากให้คุยเรื่องความรัก
เอาละเอ้ยเอาเดี๋ยวครั้งหน้าเรื่องอะไรอุบไปก่อนไม่ต้องบอก
ครั้งหน้าเนาะ อ่ะโอเคโอเค
เผื่อให้คนติดตามนะครับโอเคครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่
โอเค
ฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยว episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไร เกี่ยวข้องกับพวกเราในแง่มุมไหนนะจริงๆ ajeerang podcast ก็หลากหลายมากนะครับบางอันก็วิชาการนะครับบางอันก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแบบนี้เป็นต้นแต่ก็ได้สาระไปอีกแบบนึง นะก็ได้สาระไปอีกแบบนึงนะครับผมเอาละ ไปละนะครับขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างสวมแมสล้างมือนะแล้วก็พยายามฉีดวัคซีนได้ถ้ามีโอกาส นะครับดูแลตัวเองให้ดีที่สุดจะได้มีกำลังไปดูแลคนรอบๆตัวแล้วก็อย่าลืมเคล็ดลับที่คุณทรัพย์บอก4ข้อด้วยถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปฟังใหม่ครับใน
อือฮึ
ajeerang podcast วันนี้ผมกับคุณทรัพย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ